สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TAGs Channel นะครับ ช่วงนี้เราก็อยู่ในช่วง Unbox
unbox อีกแล้วนะครับ
อ่า เราวันนี้เรากำลังมา unbox อะไรกันครับ
มากับการ์ดโปเกมอน ที ซี จีบล็อกใหม่นะครับ
เอ้ย
ชื่อบล็อกสายใยแห่งโชคชะตานะครับผม
นี่ อ่า นี่คือคือกำลังแบบร้อนเลย
ร้อนเลย
ร้อนมากๆเลย
เรียกได้ว่าได้มาปุ๊บก็เอามาอัดเลยนะครับอย่าให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบ
นะครับ เอามา unbox เลยนะครับ
Day one Day two เอาไงก็ได้ให้มันได้ไวที่สุดนะครับ
Day one เออ
แล้วแต่ทีมตัดต่อจะไว
นะครับ <laughs> นะครับ ตอนนี้คือเราก็ได้กันมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวเราก็เลยมาจะมาเปิด
ครับ อืม
กันนะครับว่าจะได้อะไรแบบน่าสนใจมั่งเอ
เจ๋ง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  ได้เอส เออาร์
อ
โดนๆไหมนะครับอ่า
เออ นะครับมาเดี๋ยววันนี้เรามาอาจจะมาเริ่มกันเลยดีกว่า
อืม อืมได้นะครับแต่ก่อนจะไปอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ
เนาะอืม
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆของพวกเราชาวแท็กกันนะครับ
ครับผม
อ่ะถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยว
ลุยกันเลย
แม็กเลือกกล่องมาเลยดีกว่า วันนี้ก็จะหวดกันหนึ่งกล่องเหมือนเดิมนะครับ
ถ้าให้เลือกอะนะ
อ่าว่าไง มีอยู่สี่นะตอนนี้มันตอนนี้บนโต๊ะมีสี่นะ
ลำบากใจมาก
หลังบ้านมีเยอะกว่านี้นะ
อืมนึก อันนี้ เลือกก่อนนี้ละกันอา
จัดมา อ่า นะค่รับอ่าเดี๋ยวฝากเก็บที่เหลือเลย
ได้เลยครับ
โดยในกล่องนี้นะครับก็คือกล่องแห่งสายใยแห่งโชคชะตาก็คือหรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเรียกว่า Battle Partner
ครับผม
โดยในกล่องนี้ก็จะเป็นโปเกมอนกับโปเกมอนคู่หูนั่นเองอ่าซึ่งใบที่เราอยากได้นะครับก็จะมีแบบพวก
อ่า
เอ อาร์ สวยๆ เอ อาร์ สวยๆก็จะมีอย่างลิเลียหรือนันจาโมกับโปเกมอนของเขาอ่าแต่ถ้าใบที่เจ๋งจริงๆ
อ่า อ่า
ก็จะเป็นระดับที่แบบ เอส เอ อาร์ อ่าอย่างนันจาโมกับโปเกมอนของเขาตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นใบที่อาจจะได้เล่นกับ
อ่า อ่า
meta อย่างตัวฟ้าคะนองคลั่งหรือลิเลียกับอ่าปิ๊ปปี้ตัวนี้อ่าโหก็จะเป็นใบที่เอาไว้เคาน์เตอร์แพดพวก
อ่า
meta อย่างพวกโดราเพา
อ่า
อ่า หรือแบบพวก ยู อาร์ ก็จะเป็นการ์ดทองไปเลยอ่าก็ต้องมาลุ้นกันเพราะว่า
อ่า
ยู อาร์ ไม่มีการันตีนะ
เอาจริงตอนนี้คือหาอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้มาเคาน์เตอร์โดราเพาสักทีเถอะ
เฮ้ยมันเป็น meta ขนาดเลยเหรอ
โอ้โหเกียวมันก็เก่งอยู
<laughs> พูดไป่งั้นแหละมันเด็กผม
มันก็เออ
<laughs> อ่านะครับถ้าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็เราบอกการ์ดที่เราอยากได้กันละ
อ่ะ
ทีนี้มาลุยกันเลยดีกว่าแต่จริงๆอยากจะบอกว่าเจ๋งๆนี้ก็ยังมีอย่าง N กับ Zoroark ด้วย
อ่า
อ่าที่อาจจะเป็น
ครับ
meta ใหม่ใน patch นี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับ
นะครับ แต่ไพ่เล่นจริงๆแล้วอาจจะเป็นนันจโมเนาะ
อืมจริงๆก็ต้องบอกว่า
ที่ที่รู้สึกว่ามีมีราคาหรือว่า เหมือนคนที่ต้องการตามหาเยอะถ้าสมมติว่าได้ art แบบนันจโมมาอย่างเงี้ยเอาจริงๆนะ
นันจโมก็ดีแต่จริงๆถ้าถ้าสายสะสมแพงสุดจะเป็นลิเลีย
ดีจริง อ๋อลิเลียจะแพงกว่า
อ่าลิเลียจะแพงสุดนะครับ
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าน้องน่ารักสุดไง
ถูก <laughs> มันเป็น
รออะไรอ่ะ
เหตุผลแค่นี้เลยแค่นี้เลย
เหตุผลมีแค่นี้เลยทุกคน ไม่ได้มีอะไรยากเลย
จริง
น้องน่ารักสุด
จริง
แถมน้องเป็น ตัวหลักที่มากับซาโตชิด้วยไงอ่าครับผม
อืม อ่ะ คือนาจาโมเนี่ยเอาจริงๆนะได้แค่อ่าอาจจะได้แค่คนฝั่งเล่นอ่ะ
น่ารักน่ารัก ฝั่งเล่น
คนฝั่งเล่น
แต่จริงๆคือนานาโม character เขาก็ดีนะเนี่ยน้องตัวนี้อ่า
เออจริงน้องเขาก็น่ารักนะ
แต่คือเขาเป็นหัวหน้ายิมไงสู้ลิเลียไม่ได้ลิเลียคือเพื่อนที่ผจญภัยในภาคหลักไปเลยอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ
มันก็เลยนะครับต้องมีแพ้กันบ้างนะ
อ่ะแต่เราวันนี้เรามาดูดีกว่าว่านันจาโมเราจะได้ใบไหนใช่ปะได้ปะเอาโอเคเอาเรื่อยๆเลย
อ่านะครับก็ ผมขอไปลิเลียเลยดีกว่าอ่าอยากได้ลิเลีย เอส อาร์ เลย
ทำไมกูรู้สึกว่ากูอยากได้นันจาโมมากกว่าวะ
เฮ้ยเอางี้ขอให้เป็น เอส อาร์ ไปไหนก็ได้กูโอเคหมดละ
เออ อืม
<laughs> นะครับไม่เคยติดด้วยบล็อกหนึ่งก็จะมีสามสิบซองนะครับการันตี
ครับผม
เอส อาร์ ถ้าไม่การันตีคือ เอส อาร์ หรือ ยู อาร์ นั่นเองนะครับกระดับพวกการ์ดทองที่ไม่การันตีอันนี้ก็
อืม
เอาออกมาจากซองเลยแล้วกัน
มา
ให้กล่องให้แม็กไปตั้งโชว์แบบ
แล้วเดี๋ยวผม
แอ๊ก
อ่าเดี๋ยวผมจะ
นี่นะครับ สามสิบซองเน้นๆนะทุกคนดูนี่ปึ๊บปับปึ๊บปับอ่ะขออนุญาตวางแบบนี้เลย
อยู่ อ่าผมจะอยู่หน้าที่เดิมนะครับเป็นหน่วย คอยใส่
แล้วก็แอคการ์ดแล้วก็แอคการ์ดอ่านะครับหลังจากนี้ขออนุญาตใช้เป็นกรรไกรนะเจ็บนิ้ว
อ่าหน่วยแอคการ์ด
ตัด unbox มาหลายคลิปแล้วค่อนข้างเจ็บพอสมควรต้องบอกว่ามีสามสิบซองนะถ้าได้เป็นการ์ด
อ่า
rare ถ้าดูทรงแล้วเป็น rare ขอเอาไว้ดูท้าย
อ่า
อ่านะครับเริ่มที่ซองแรกต้องบอกว่าการ์ดนี้ชุดนี้มีใช้เยอะนะแบบใบดีๆอ่าออกมาเป็น
อืมครับผม
ออนแบด
อืม
ซึนะเฮบิอันนี้ก็เป็นงูทะเลทรายนะครับ
เอาจริงออนแบดนี่ตอนเล่นภาคไอ้นี่นี่กูใช้เป็นตัวหลักเลยนะ
หรอ
อืม
อันนี้อ่ะอุ้ยออกเปิดมาก็ได้ อี เอ็กซ์ เลยคือ อี เอ็กซ์ ที่เราเล่นๆน่ะก็คือใบที่เราต้องการอย่างที่บอก เอสอาร์นะแต่อย่างน้อยออกมาเป็น
ถูกต้องอืม
อาร์ อาร์ เราก็จะได้ใช้ก่อนอันนี้ออกมาเป็น อาร์ อาร์ ธาตุธาตุดูทรงน่าจะเป็นธาตุหิน ธาตุต่อสู้ปึ๊บอ่าแมมมูแมมมูอี
อ่าแบมบู
เอ็กซ์ แมมมู อี เอ็กซ์ เนี่ยถามว่าเก่งไหมต้องบอกว่าที่ญี่ปุ่นก็มีได้แชมป์ยิมหลาย deck เหมือนกันนะครับส่วนอันนี้ก็เป็น item ที่
ไม่รู้
ยาเพิ่มพลังงานของ N
แต่ไอใบนั้นได้ใช้แน่ๆ
อันไหนนะ
ไอใบเพิ่มพลังงานของเอ็น
ยาเพิ่มพลังงานของ N บอกว่าสำหรับ deck ที่ใครที่เล่น
ได้ใช้แน่นอนครับ
deck N กับโซลาร์อาร์แล้วก็ได้ใช้แน่ๆนะครับ
ครับผม
มาฮะผมอืมไปกันต่อกับซองที่สองนะครับเดี๋ยวก็อ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาเราจะไปกันให้ช่วงไวแล้วกันนะ
ครับผม
ในช่วงการเปิดซองนะครับมาต่อกันที่ซองที่สองออกมาเป็น โอ้อันนี้เป็นอาร์เมอร์กานะครับแต่เป็นร่างสองซึมโบราเฮ้ยเมแทงอันนี้ออกมาเป็นอ่ะสกัดขาวไปกันเลยครับกีกิเกีย นะครับเนี่ยเห็นไหมอย่างนี้เขาจะเขียนอยู่ว่าเป็น กีกิเกียของ N นี่คือ Battle Partner จะเป็นแบบนี้นี่นี่เห็นไหม นี่นี่ผมซูมให้ชัดๆปึ๊บนี่เพื่อให้บอกว่ามันแล้วมันจะมีรูป
ครับผม
N อยู่ตรงนี้นี่เห็นนะ
อ่ะนี่คือเป็นโปเกมอนของ N
อ่าอันนี้คือบล็อกใหม่บ ล็อกใหม่ที่แบบนี้เป็น Battle Partner คือเขาจะมีรูปคู่หูของโปเกมอนอยู่ตรงนี้เลย
อืม นะครับ
นะครับอ่ะไปกันต่อนะฮะ
อืม
ฮึบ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 
ก็ถือว่าโปเกมอนของ N อ่ะของแผ่นนี้ก็รู้สึกว่าจะค่อนข้างที่จะ จี๊ดจ๊าดอยู่เหมือนกันนะ
จิจ้าจิจ้าอยู่นะครับ
จี๊ดจ๊าด ในในมุมของของคนที่เป็นคนเล่นเนาะอืม
เฮ้ เฮ้ย
เฮ้ยแค่ art แค่แค่
ไม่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 ใช่แค่ art กูบอกเลยอันนี้กูไม่เห็นว่าเป็น เอส อาร์ หรือเป็น เอส อาร์ แต่แบบ มีของอะ
จริงเหรอ
จริงถ้าถามกูกลัวไปไว้ท้ายเลยได้ไหมเพราะถ้าเกิดเราเลื่อนขึ้นมึงกับกูจะเห็นว่าเป็น เอส อาร์ หรือเป็น เอส อาร์
มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอวะทำไมกูยังมองว่ามันเป็นแค่
ใช่เห็น คือด้วยความที่เราเปิดมานานอะผมดูลายเส้นผมรู้เลยว่าอันนี้ไม่ใช่การ์ดธรรมดา
อ่ะโอเค
เอางี้ขอไว้ที่หลัง
โอเค
อันนี้ไว้ที่หลังนะแต่บอกเลยว่าเป็นระดับ
นี้
rare แน่นอนเดี๋ยววางไว้ก่อน
อืมโอเค
อ่า อันนี้ชัวร์เลยว่าเป็นระดับ
ถ้างั้นเราเรา
rare แน่ๆ
เราเรา
จากประสบการณ์หูย
ถ้ามั่นใจถ้ามั่นใจ
ผมวางไว้ก่อนถ้าผิดพลาดขออภัยแต่ผมมั่นใจว่าใช่
อ่ะ
อ่านะครับ
โอเค
โจโรเนโกโพนิตะคาจิชูอันนี้อ่าธรรมดาอ่าโอเคเป็นเมเลซีนะครับผมเป็นโปเกมอนของ
ครับผม แกจิชูอ่า อืม
ไดโกะอ่าตัวนี้เป็นโปเกมอนของไดโกะนะครับจริงๆมีหลายตัวที่ผมอยากได้นะผมบอกเลย
ครับผม อืม
เมตากรอสก็ดีนะอืมมาครับไปกันต่อ ในมุมผมอะไรก็ได้นะขอให้เป็น เอส อาร์ ไว้ก่อนเพราะ เอส อาร์ ออกยากนะครับความคื้นเคงของ เอ็ม ซี อ่านะครับยันยันมานะครับ
อืม
อันนี้โปเกมอนของอุ้ยน่ารักน้องน้องมานีนะ
อืม
อึ๊บออกมาเป็น U อ่า Spike Energy อันนี้ก็เป็น Energy แบบพิเศษรูปแบบใหม่ที่ถูกเข้ามาใน patch นี้เลย
อ่าโอเค
นะครับ
ขออ่าน ability หน่อย
ได้นะครับอ่ะแม็กอ่านได้เลย เจ๋งไหมจริงๆก็เป็นหนึ่ง deck ที่รู้สึกว่าจะใช้อยู่พอสมควรกับลูกาลูกันแต่มันไม่ใช่ลูกาลูกัน อี เอ็กซ์ นะเป็นแบบธรรมดาเลย โคโคการะ
อืม
กิโม ซานากิ อ๋อนี่ เอ อาร์ ครับขอ เอ อาร์ โดนๆโอ้โหราคุไรครับออกมาเป็น
เออาโอ้โห
เอ อาร์ ราคุไรคือด้วยความที่ต้องบอกอธิบายว่ามันเป็นการ์ด box Battle Partner นะเพราะฉะนั้นจริงๆพวก เอ อาร์ หรือ เอส อาร์ ควรจะออกเป็น ที่โปเกมอนที่มากับเทรนเนอร์ถึงจะดีที่สุด
ใช่
อืมถ้ามาเดี่ยวๆบอกเลยว่า เจ็บปวดเหลือเกิน
เจ็ดเหลือเกิ น
<laughs> นะครับไปกันต่อนะครับ
ตัวนี้กูก็
ยาจิรอนแคตเตอร์ปี้ ถ้ำศิลาแล้วออกมาเป็นออกการไอเฉยนะครับบูเบิร์นนะครับไม่ได้เป็นโปเกมอนของใครอ่ะผ้าคาดหัวแห่งความแน่วแน่อ่ะก็เป็นการไอเทมติดโปเกมอนนะครับใช้เพิ่มพลังโจมตีไป
อืม
แบบนี้รู้สึกว่าใช้มือแกะเลยไวกว่าซองไม่หนาเท่า
ใช่ไหมล่ะ
เกียร์ของ N นะครับอันนี้ร่างแรกไม่เป็นไรไป
อืม
โนกจิโนกจิ
อ่าธรรมดาโอเค
ธรรมดาโอเค บัมบาดาโรเหมือนเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสังเกตการเปิดจะรู้เลยว่าผมโดน brief มาอย่างดีว่าอย่าลั่น
อย่าลั่นค่อยๆค่อยๆบอกเลยว่าค่อย
เพื่อนๆสังเกตการเปิดของเพื่อนๆจะรู้เลยว่าผมโดน brief มาว่าอย่าลั่นดารุมะกะของ N นะเห็นไหมครับคือโปเกมอนของ N มันมีหลายตัวมากมันถึงเป็น deck ที่น่าสนใจเพราะว่าโซโลอาร์กอ่ะมันเป็นโปเกมอนที่จะใช้ท่าของโปเกมอนของ
ๆครับ
N ได้นะครับอ่าอูบิริบงนะครับ อบูริบงก็เป็นโปเกมอนของลิเลียซึ่งตัวนี้มี
อืม
art ด้วย เอ อาร์ นะครับระดับ เอ อาร์ บอกเลยว่า ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาอังกฤษก็เป็นหนึ่งใน art ที่บอกเลยว่ามีแววว่าจะมีราคาในระยะยาวนะครับ พวกนี้ต้องบอกว่าการ์ดระดับความสามารถเดี๋ยวไปอ่านทีนี่อาบุรีอันนี้ร่างแรกเมื่อกี้อาบุรีบงเป็นร่างสอง
อืม
นะครับ เบโรบ้านะปึ๊บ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 อุ้ยระดับ R เฉยๆนะครับเวลโอนะครับเป็นออกมาเป็นเวลโอ
อ่าแค่อ่านเฉยๆอันนี้มันคือไอ้นี่ป่ะเนี่ย
อะไรนะ
ไอ้ตัวนั้นอะ
ตัวไหน
ลาบูน
เฮ้ยมาจากวันพีเฉย
มันบ้าง
แต่ก็เป็นปลาวาฬเหมือนกันนะแต่อันนี้ไม่มีแผลที่หัวไง
เอาไม่ได้ เออ
ต่างกันแค่นี้เลย
นี้เราก็ so far so good เนาะ
เอ่อยังไม่ออก อาร์อาร์ยังไม่ออก
เออยังยังยัง
เออาร์เยอะ
so far so good อยู่อ่าโอเค
ก็อาร์ ออก อี เอ็กซ์ มาตัวหนึ่ง เอ อาร์ มาตัวหนึ่งตอนนี้ยังบอกว่าทรงๆยังทรงๆอ่าใช่นะครับมาเกียน่านะครับ
ยัง ยังดูดูอยู่ดูดูอยู่ ครับผม
เป็นการ์ดระดับ rare เฉยๆนะครับโอกระป้องไป
กระปองโอเคน่ากับสีเขียวโอเค
ต้องบอกว่า เราต้องผมว่าใช่แหละสำหรับไอตัวชุดที่เราวางไว้นะทีนี้เราต้องมาหวังให้ได้อ่าตัวนี้เด่นเก่ง
เจ๋งเหรอ
มีแววเพราะว่าเป็นตัวนี้ไดเคนไคเดนนะเป็นโปเกมอนนกสายฟ้า
ครับ
ซึ่งเอาไว้เหมาะกับเด่นของ deck ของนันจโม
อ่า
ซึ่งก็เป็น patch meta ที่เขาเอาไว้ใส่กับตัวฟ้าขนองคลั่งอ่า
อ่า
เพราะว่าตัวนี้ร่างสองเขาจะเร่งในการจั่วการ์ดให้อ่า ต้องบอกว่าตอนนี้ตัวผมกับแม็กนั้นไปไกลเกิน patch ไทยแล้ว
ขนาดนั้น
ดูมาหมดแล้วจะจัดอะไรอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ต้องใช้คำนี้ได้เลย
ก็เจอได้
แต่เป็นไปได้ตอนนี้ถ้าใบนั้นไม่ผิดพลาดผมหวังว่าอยากให้มี Error หรือ ยู อาร์ แถมแถมอีกสักใบนะครับตัวนี้เป็นเนียวฮะ บาชูรุของ N เห็นไหมโปเกมอนของ N มีหลายท่านมาก ตัวนี้เป็นโปเกมอนของฮอปแล้วก็ออกมาเป็นบัมบาโดโรซึ่งไม่มีอะไรอันนี้ปราสาทของ N นะครับเป็นฟิลสเตเดียมอ่า
ครับผม ใบนี้รู้สึกว่าถ้า deck ของ N ก็น่าจะต้องใช้เหมือนกันนะครับตัวปราสาทของ
น่าจะต้องใช้
N ยังไงก็ต้องใช้อยู่แล้วนะครับ
deck N ยังไงก็พลาดไม่ได้อ่านะฮะอันตัวแรกของแมมมู
อืม
อี เอ็กซ์ เฮ้ยต้องบอกว่าหลังจากออก เอ อาร์ กับ อี เอ็กซ์ ไปตอนนี้เงียบอยู่
เนี่ยใช่เงียบ
เฮ้ยตอนนี้ยังเงียบอยู่อ่า อันนี้ไข่มุกของลิเลียนะครับต้องบอกเลยว่าการ์ดเขาคือเมื่อโปเกมอนของลิเลียหมดสภาพโปเกมอนที่ติดการ์ดนี้ได้รับ
ครับ
damage ท่าต่อสู้จากโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามจะหมดสภาพแล้วการ์ดรางวัลที่จะได้จะลดลงหนึ่งใบ
อ่า
ถามว่าอันนี้มีประโยชน์อะไรรู้ป่ะประโยชน์คือเขาไว้ติดกับปิปปี้ของลิเลียเพราะว่ามันจะช่วยให้โปปิปปี้
อืม อ่า
X เสีย prize แค่หนึ่ง prize เพราะว่ามันเป็นการ์ดที่ต้องใส่สำหรับ
อืม
deck พลังจิตเลย ในมุมมองผมว่า deck เนี้ยใบนี้ควรจะมีให้ได้ควรจะเปิดให้ออก แต่ไม่เป็นไรบล็อกนี้ไม่ออกเดี๋ยวเพื่อนๆสาย member ไปเจอในบล็อกหลัก อีริมูออกอ้าว
อ้า
เออาร์
ว
ของ On Bat
ออนแบทเออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเริ่มผิดหวังแล้วเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะไม่ออกแบบ
อืม
Battle Partner ไม่ออกมาเป็นโปเกมอน เอ อาร์ แบบคู่หูอ่าไม่เป็นไร
แต่ก็ยังเป็นออนแบทอยู่ไง
On Bat มันไม่ได้แบบยอดเยี่ยมขนาดนั้น แผ่นนี้นี่
นี่ก็เป็นหนึ่งตัวหลักของกูเหมือนกันนะ
เอาเหรออันนี้คือชอบส่วนตัวใช่ไหม
อืม ไม่เพราะว่าตอนที่เป็นร่างเมกามันมาตัวแรก
เนียวฮะ อันนี้ต้องมีนะ สุพีสุพิคาเนี่ยก็คือโปเกมอนของนันจโมก็คือร่างสองเขาจะเป็นตัว
ครับ
อี เอ็กซ์ ที่เป็นระดับเอส
ครับ
เอ อาร์ ที่ออกคู่กัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องมีไว้ใช้ใน deck
อืม
ดันบ้านโอกาป้องไม่มีอะไรละโอเค
อืมโอเค
โอเคได้มาไข่มุกของลิเลียมาสองอัน
ได้ใช้แน่ๆนะครับไข่มุก
เฮ้ย อี เอ็กซ์ ไปไหนหมดวะ
น่าเด อี เอ็กซ์ แทบไม่ออกเลยเนี่ย
อี เอ็กซ์ เพิ่งมาใบเดียวเอง อี เอ็กซ์ เพิ่งมาแค่แมมมูเอง พารัสหรือพาราเซกอ่าบิลิบิลิดามะอันนี้ก็เป็นโปเกมอนของลิเลียนะครับ
อ่าครับ
ปึ๊บปึ๊บอ้าวอามาแล้วดูทรงอามาแล้วดูทรงฮึบ
อึ๊บ
อ่าเป็นซาเชียนอี
อ้าวโอเค
เอ็กซ์ นะครับ
นะครับอืม
ธาตุเหล็กเป็นโปเกมอน deck สไตล์ของแอดมอสเพราะแอดมอสจะเล่นสายเหล็ก
ใช่ สายเลข
จริงๆต้องบอกว่าจ <laughs> ริงๆในทีมงานพวกเราตอนนี้แยกสายชัดเจนแล้ว
อืม
ว่าใครจะไปทางไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้มันๆกันไว้เดี๋ยวว่างๆคงได้มีมา fight กันให้ดู
อืม
เกียร์ของ N ยิมสไปซ์ทาวนะครับของน้องมานี่
มีหม้อ
ปึ๊บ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 อ่า
อ้าว
ใบนี้บอกเลยถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นนะเกรดมา พี เอส เอ สิบ มีราคาแน่นอนเพราะเป็นอบูริบงของน้องลิเลีย
ครับ อ่า
อ่า ซึ่งการ์ดของน้องลิเลียมีราคาแพงเสมอ ผมบอกเลยว่าใบนี้เฟียวไฟล์นะครับสำหรับสายสะสม
นะครับ
ไปเก็บไว้เก็บไว้ ตอนเปิดญี่ปุ่นเสียดายไม่ได้ใบนี้แต่มาเป็นไทยก็ยังดีนะจ๊ะ
ทารานี้เจียมเลย
นะครับไปต่อไลโวแต่ อี เอ็กซ์ กูไปไหนหมดเนี่ยแม็ก อี เอ็กซ์ เงียบกิ๊บกิ๊บกิ๊บเลย
อืมกิบเลย
มาต่อนะครับคาเคกันนี้ ผู้ตัดสินนะครับก็เป็นผู้ตัดสินเวอร์ชันใหม่ จริงๆผู้ตัดสินเนี่ยเคยออกมาแล้วนะครับหลายอันอันนี้เป็นผู้ตัดสินการ์ดเวอร์ชันใหม่นะครับเป็นการสั่งให้ทุกคนเก็บการ์ดแล้วจั่วใหม่คนละสี่ใบ
อืม
บูเบอร์ พาราเซก โอโอทาจิเอามาเป็นผู้ตัดสินซ้ำเฉยเลย
ผู้ตัดสินสามโอเคโอ้ย
เฮ้ยขอ ยู อาร์ หน่อยเอาจริงๆ ยู อาร์ ก็เฟี้ยวนะทุกคนผมอยากได้ ยู อาร์ นันจาโม
ขอนั้นจะมัวอยากเห็นนั้นจะโมยูอาร์
อยากได้ ยู อาร์ นันจาโมมากๆโซรัวของ
อืม
N ใบนี้ต้องใช้สำหรับ deck N แน่นอนนะครับเพราะต้องแปลเป็นโซโลอาร์ค นะครับอันนี้ออกมาเป็นเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย เอ้า
อุ้ย
อันนี้ เอส อาร์ แล้วนั่นอะไรอ่ะ
อันไหนอันนู้นเหรอ
เออผมพลาดเหรอเป็นไปได้เหรอ
พึ่งพลาดอยู่แล้วปัน
เอาจริงนะกูกูไม่พลาด ส่วน
เอางี้จะรุ่นอะไรก่อน
ส่วน กูได้ทั้งสองอัน
อ่ะโอเคถ้างั้นเก็บ
เก็บวางคู่ผม
เก็บวางคู่
ผม
ขออนุญาตวางคู่นะครับ
ผมขอใช้ประสบการณ์ในการเปิดบล็อกมาไม่ต่ำกว่าน่าจะเกือบร้อยบล็อกแล้วอะ
อืม อืม
ผมว่ามันใช่ทั้งคู่ผมดูจากซองแล้วเดี๋ยวผมเปิดให้ดูช่วงท้ายอาบูรี่ทานเซลกูวิ่งเลยกูวิ่งเลย
อ่ะ
ยันชัม
อยากไปเปิดอันนู้นเลย
เอ่อกระเป๋าของฮอปอ่าเมด
<laughs> โอเค
มาตาโดการ์ดเฮ้ย มันจะออกสองอันเลยเหรอวะเดี๋ยวเดี๋ยวลั่นเดี๋ยวลั่นขอขอคอปไว้ก่อนขอคอปไว้ก่อน
ไม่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  อ่าโอเค
เป็นไปได้เหรอวะ เอส อาร์ สองใบเหรอ แต่ เอส อาร์ สองใบก็ไม่เท่า เอส อาร์ ใบเดียวนะ
อืม
แอมูโดของไดโกนันบันและ
ครับผม
อี เอ็กซ์ กูไปไหนหมดนี้
อี เอ็กซ์ ออกน้อยมากเลยนะ
อ่านี่อี เอ็กซ์ อันนี้ อี เอ็กซ์ เห็นปะคือดูออกเว้ยเอาจริงๆมันไม่ใช่อ่า
อ่าโอเค
โอ้เฮรัชเชอร์ อี เอ็กซ์ เอาจริงๆนะ
อืม
ขอใบอื่นเถอะ ไม่ได้ใช้อะใบนี้
ไม่ได้ใช้แล้วก็
เพราะว่ามันต้องเป็นของพวก Battle Partner เท่านั้นเออ
ใช่คือมันกลายเป็นว่าไม่ได้ใช้แล้วในมุมของ คนสะสมก็เสือก
ไม่ได้ใช้ด้วย
ไม่ได้ใช้ด้วย <laughs> เออ
ถ้ำศิลานะครับราคุไร เบราโบโอ้จบเลยอ่าตัวแรกเปลี่ยนอันนี้ดี
โอเค อ่ะตัวแรกเปลี่ยนดี
อันนี้ดีมาก
ดีครับ
สำหรับ patch ใหม่อันนี้คือเป็นการเอาการ์ดใน
ครับ
Prize
อืม
เอาไปเข้ากับ deck แล้วจ่ายใบใหม่ออกไปสำหรับใครที่รู้ว่าการ์ดตัวเองติด
ใช่
prize แล้วตัวนี้ช่วยได้แน่นอนนะครับตัวแรกเปลี่ยน
ถูกต้องครับ
นะครับอ่า
ก็อาจจะเป็นอีกใบหนึ่งที่เอามาแทนกับเอ่อหินของชูซุย
อ่า
เนาะ
โปเกบอลของฮิซุยนะครับ
เออ อิชิซุย
อ่าแต่อันเนี้ยมันจะช่วยพวก item หรือ
เออโปเกมอนของอิซุยนะครับ
support ได้ด้วยแต่หลักคือโปเกมอนแหละ
อืม ใช่ ใช่เพราะว่าฮิซุยจะได้แค่โปเกมอนพื้นฐานเนาะอืม
โปเกมอนถูกต้อง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าอ้าว อันนี้เลยนี่แม็กตัวเนี้ยใน turn ฝ่ายเราถ้าทิ้งพลังงานสายฟ้าที่ติดอยู่บอลหนึ่งลูกที่ตำแหน่งทิ้งการใช้ได้หนึ่งครั้งคือจั่วการ์ดบนมือฝ่ายเราให้เป็นหกใบนี่แหละผมบอกเลยว่าการ์ดของนันจาโมต้องใช้แน่นอนนะครับอ่าซึ่ง
อ่า แน่นอน นะครับ
ตัวหลักๆที่จะไปได้ก็น่าจะเป็นฟ้าคะนองคลั่งนี่แหละ
ใช่
สำหรับการเก็บจี้หาของหาของ
ของตัวฟ้าคะนองข้างนี่น่าจะเป็นที่ต้องมีติดเด็ดแน่ๆ
ใช่นะครับอ่าคิววาอันนี้เฉยๆนะครับ
เนาะอืม
ปุ๊บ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 ปุ๊
อ่าคาเตอร์ป
บอ่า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 
ี ว่าอ้าว
โอลองเกะของน้องมานีนะครับก็เป็นอีก deck ที่ผมว่าใครที่เป็นแฟนๆน้องจะชอบเพราะว่าจริงๆน้องมานีเป็นตัวเทรนเนอร์ที่ค่อนข้างน่ารักแล้วก็มีแฟนนิยมค่อนข้างสูงนะครับโอลองเกะ
อืม อืม
อี เอ็กซ์ ออกไปแล้วนะ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องโอ้อยากไปลุ้นสองซองนั้นแล้วโว้ย มานะครับไปกันต่อไปกันต่อทุกคน วูลูดารุมักกะเนโรเตแล้วก็ออกมาเป็นไม่มีอะไรนะครับในซองนี้เหลือแค่สามซองนะสำหรับ
เงาเงา
ซองตรงนี้นะทีนี้ต้องมารู้แล้วว่า อี เอ็กซ์ จะเป็นอะไรนะนะผมว่าน่าจะเหลือ อี เอ็กซ์ สัก
ทัก
ไม่หรือว่า อี เอ็กซ์ ไปสามอันนี้ว่า
เอ็กไปตอนนี้เนาะครับ เอ็กไปสามแล้ว
เออ อี เอ็กซ์ ไปสามแล้วว่ะอาจจะเป็นไปได้ว่าเราอาจจะต้องมาลุ้น
แล้ว อืม เอ็กไปสี่ด้วย
โอ้ อี เอ็กซ์ สี่แล้วเหรอ
อืม
เฮ้ยสี่เลยเหรอเออว่ะ
สี่
อี เอ็กซ์ สี่แล้วทุกคนผมว่ายากละ
เอ็กสี่
อาจจะ
เออาร์
อาจจะหมดแล้วสำหรับ อีเอ็กซ์
เออาร์ อีก
เอ อาร์สาม
เอ อาร์ อีกสามอืม
อ่าผมว่าน่าจะหมดแล้วอันนี้คาบิกอนของฮอป
น่าจะหมดละ
ตามสไตล์ผมว่านี่คือ rate ปกติน่าจะหมดแล้วทีนี้เราต้องไปลุ้นแล้วว่าไอ้ตรงนั้นที่ผมดูมันผิดพลาดหรือเปล่า
ใช่ครับ อ่า
หรือตัวผมเองนั้นประสบการณ์ไม่ถึงนะครับบาเรียบคามิชูครีมแกรนแล้วออกมาเป็นโอเคหมดนะครับเชมินอ่า
อ่าโอเค
เชมินตัวนี้นะครับ
เชมินโอเค
บอกเลยว่าตราบใดที่โปเกมอนนี้ยังอยู่บน bench ฝ่ายเราทุกตัวยกเว้นโปเกมอนที่มีกฎนะหรือก็คือโปเกมอน
อืม
อี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับจะไม่รับ damage ของท่าต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามหรือก็คือกันพวกการโจมตีของพวกคิวเรม
อ่า
อะไรพวกนั้นได้นั่นเองนะ
เอาง่ายๆก็คือเปรียบเสมือนมาราฟี่อ่ามาราฟี่อัปเกรด
ใช่แต่อันนี้มันปันกันได้แค่เพราะว่าโปเกมอนที่มีกฎ
อืม อืม
เอาละครับมาถึงซองแรกของเรานะผมบอกเลย
อ่า อันนี้คือซองแรกเลยปะ
อันนี้ซองซองแรกที่หลังอันนี้ซองที่สองที่เราเจอก่อนนะเพราะว่าอันนี้ดูแล้ว
ซองแรก เอาซองที่สองซองที่สอง
เอส อาร์ ชัวร์เอามาเป็นโยกิอ้าวอ๋อถูกแล้วเลื่อนไปแล้วเลื่อนไปแล้ว
ถูกแล้วดิโอ้โห
อันนี้บอกเลยว่าเป็น
เออ
เอส อาร์ Trainer
โอเค
ขอเป็น อา
อ้า
ความคื้นเครงของ เอ็มซี
ว
ความสามารถของน้องคือจั่วการ์ดสองใบจากสำรับการ์ดฝ่ายเรา
ครับ
ถ้าจำนวนการ์ดรางวัลที่เหลือของฝ่ายเราเอ้ยของฝ่ายตรงข้ามน้อยกว่า หรือเท่ากับสามใบจะจั่วการ์ดเพิ่มได้อีกสองใบด้วยอ่าโอเคนะครับ
อืม โอเคโอเคโอเค
อ่ะสวยอ่ะสวยอ่ะสวยอันนี้วางไว้เลยดีดี
อาสวย ใช่อันนี้คืออาสวยอยู่
และอันนี้คืออันสุดท้ายที่เราเปิดได้ตอนแรก ผมมองว่าจริงๆยังไงมันต้องเป็นระดับขั้นต่ำนะ เป็นเอส
อืม
อาร์ เห็นไหมผมบอกแล้วนี่เป็น เอส อาร์ เอส อาร์ จริงๆ แต่เป็น เอส อาร์ อี เอ็กซ์ ด้วย
อุ้ย
เอส อาร์ อี เอ็กซ์
เอาเร็ว
เป็น เอส อาร์ โปเกมอน ออกมาเป็นปึ๊บ โอ
หูยลาบูน
ย โอ้ย นี่ขนาดออกมาเป็น อี เอ็กซ์ Error สองใบนะ เพราะปกติ เอส อาร์ เขาจะการันตีแค่หนึ่งใช่ไหม
หนึ่งอืม
ออกมาเป็นสองใบนี้บอกเลยว่า ชื่นใจไม่ลง <laughs> อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเพราะว่าเราก็ถือว่าข้อดีก็คือเราก็ได้มาสองใบ
ไม่เป็นไรครับ อ่า ครับผม
นะครับ กับบล็อกแรกออกมาได้สองใบก็โอเค โอเค
โอเค
ดี
นั่นเป็นนั่นเป็น
not bad but not good but not good <laughs> อ่ะนะครับผมนี่ก็จะเป็นหลักๆก็คือเราได้ เอส อาร์ สองใบก็
ครับผม
เป็นสิ่งที่ไม่ได้ออกตามปกติ เพราะว่า
อ่าโอเค
ปกติในหนึ่งบล็อกเนี่ยจะออกเอส
อืม
อาร์ ได้แค่ใบเดียว
ใบเดียวใช่แล้ว
อ่ะ แต่เสียดายที่ไม่ได้ เอส เอ อาร์แล้วก็อันเนี้ยอันเนี้ยที่เราเสียดายจริงๆเพราะว่าเรายังไม่ได้
เออใช่
N กับ Zoroark อี เอ็กซ์
ใช
ยังไม่ได้นันจาโม
่
ยังไม่ได้ลิเลียด้วยกับ
อืม พวกตัวที่
เออตัวที่เป็น meta จริง
อย่างที่บอก เอออย่างที่อันนี้บอกกันก่อนว่าพวกเราก็คือเป็นสายสะสมด้วยแล้วก็สายเล่นด้วย
ๆสะสมด้วยสายเล่นด้วย
อาจจะสายเล่นหนักด้วย
หนักเล่นหนักด้วย
เล่นหนักด้วยอะไรเงี้ยคือเราเราเปิดมาเราก็อยากจะ
อืม รายการที่ใช้แหละอยากได้การที่ใช้แหละอ่านะครับ
เออได้การที่ใช้นิดนึงอะไรเงี้ยนะครับผมอาจจะต้องไปลุ้นในบล็อกต่อไป
อ่าใช่นะครับก็ฝากรอเพื่อนๆรอติดตามละกันนะครับอ่าวันนี้คงประมาณนี้ยังไงก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนยังไงก่อนจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ
ถูกต้อง ครับผม ครับผม
กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของพวกเราของชาวแท็กด้วยนะครับ
คลิปดีๆครับผม
และรอบหน้าเราจะมาเปิดบล็อกไหนกันอะไรก็ฝากติดตามด้วย วันนี้ผมกับแม็กขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ